ตรงนี้ฮะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ฟาดไบเตอร์ ฟาดไบเตอร์ เฮ้ย เฮ้ย อาวุธ อาวุธ กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับกับเกม เอ่อ เก็บชื่อเกมอะไรวะลืมชื่อมันยาวอะ Last Day on Earth Survivor ฮะ เป็นไงจำชื่อเกมได้ด้วย เอาล่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย หลังจากที่เลิกไปฮะ ผมก็ได้แบบไปแอบเล่นมาหลายคนก็บอกว่า เอ้ย พี่กดปุ่ม auto เนี่ยนะ มันก็จะทำการทำทุกอย่างให้ด้วยตัวเองครับ ผมก็เลยย้ายไป map ข้างเคียงฮะ แล้วก็กด auto มันซะ หลังจากกด auto เสร็จปุ๊บครับ เออตายฮะ ก็เลยเหลือของอยู่แค่นี้เนี่ยแหละ เอาละเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่า เอ๊ะ มันมีลูกศรอยู่ด้านล่างเนี่ย มันชี้ให้ผมไปดูอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ใครอะ เฮ้ย แกเป็นใคร เฮ้ย Survivor คุณต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม ใช่ใช่ เอาอะไรดี เออกิน กิน กินดีกว่า อ่า เรียบร้อย อ่า สดชื่น อืม เอาละครับ หลังจากที่ดื่มเสร็จอะเฮ้ย เฮ้ย ทำไมรู้สึกเจ็บปวดกว่าเดิมวะ มึงหลอกกูนี่หว่า แม่งวิ่งหนีไปด้วย เรารีบกลับบ้านก่อนดีกว่า ไอ้นี่นี่มัน มันหลอกฆ่าเราครับคุณผู้ชมฮะ เอามันเน่ เอามันเน่ ข้าต้องการกิน ข้าจะตายแล้ว ไม่ อย่างที่มีคนเคยบอกไว้ว่า อย่ารับของจากคนแปลกหน้าฮะ โอ้โห แม่งฆ่า โอ้โห ร้ายกาจมาก ไอ้นี่นี่มัน เอ้ยแย่มากเลยฮะ อย่านะ อย่าให้ข้าเจออีกนะคราวนี้เนี่ย ข้าจะจัดการพวกแก เอาละ เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม เราต้องมาเริ่มใหม่ก่อน เฮ้ย ประตูบ้านหายไปไหนวะ อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะ ที่เขาบอกว่าจะมีซอมบี้บุกเราเข้ามา เออ มันก็คงบุกเราเสร็จแล้วแหละ แล้วตอนนี้เป็นไงเนี่ยฮะ นี่มีคนบอกเปลี่ยนชื่อได้ครับ เออนี่ไง เราเปลี่ยนชื่อได้แล้ว อ่า เราเปลี่ยนชื่อเป็น hiichannel เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ต่อไปเราก็ต้อง เออสร้างกำแพงสักนิดหนึ่งว่ะ เอ่อ มีความรู้สึกว่าบ้านเรามันแหว่งแหว่งอืม เฮ้ย กล่องนี้ เฮ้ย ซอมบี้มันแดกไม้เราด้วยเหรอวะเนี่ย เอามานี่ ของหายหมดเลยฮะ เจ้าซอมบี้พวกนี้เนี่ย โอ้โห เรียกว่าของที่ผมเนี่ยไปสะสมมาเนี่ยนะ หายเกลี้ยงเลย เดี๋ยวผมต้องไปสะสมใหม่อีกสักทีหนึ่ง ชึบ แล้วก็มีคุณผู้ชมได้บอกไว้ว่า เฮ้ย อย่าสร้างบ้านริมริมแมปนะ เวลาอะไรอย่างนี้มันจะแบบว่าป้องกันยาก ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกดีกว่าฮะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูของก่อน อื้อหือ เก็บของก่อนเลย อย่าให้ของมันล้นมือเราฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปฟาร์มของเนี่ย มันจะแบบไม่มีพื้นที่ในการเก็บ อึ๊บ เออต้องต้องเอานี่ออกมาก่อนฟับอ่า แล้วก็เก็บนี่ ชึบ ชึบเอาแครอทเก็บด้วยอันนี้กินมันอย่างเก็บไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็นี่เก็บนี่เก็บนี่เก็บขวานเอาไปตีไอ้นี่เอาไปขุด นี่เก็บน้ำเอาไปดื่มสักอันหนึ่งโอเคเราออกไปลุยข้างนอกกันเลยดีกว่า อ่าไหนดูซิว่าเราจะไปข้างนอกเนี่ยมีอะไรให้เราลุยบ้างหลังจากที่เราออกมาฮะเราก็มาเจอเครื่องบินตกเรียกว่ารีบวิ่งกันเลยทีเดียวฮะไป เราต้องไปที่เครื่องบินให้เร็วที่สุด เอ๊ะมันจะมีอะไรน่ากลัวรอเราอยู่ปะวะอืม เอาละครับตอนนี้นะฮะผมเข้ามาที่เครื่องบินแล้วเอ้ยอันนี้กด อืมกดได้ไร เฮ้ยมีของฟรีอยู่เอามา นี่ครับตอนนี้ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราก็มาอยู่ที่ซากเครื่องบินตกฮะมีคนบอกไว้ว่ามันจะมีของเยอะมากๆเลย หุย เยอะจริงเว้ย หาก่อนหาก่อน หวังว่าจะไม่มีซอมบี้อยู่แถวนี้นะถ้ามาเนี่ยข้าต้องตายแน่ๆเลย เฮ้ยหมวกหมวกหมวกใส่ได้ โอ้โคตรเท่เอาละมาหาของกันต่อดีกว่า กล่องที่สามงุบงับงุบงับ เฮ้ย ยู เอส Army ซะด้วยไหนอันนี้อันนี้ใส่ก่อน เริ่มเท่แล้วครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราเนี่ย อ่าเป็นคนโป๊มานานโอ้โหนั่น นั่นมันศพคนที่เครื่องบินตกนี่หว่าโหไหม้เกรียมมาเชียวอุ๊ยมีทองด้วยอ่ะ ของเต็มแล้วเราสามารถคราฟกระเป๋าที่ใหญ่กว่านี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยค้อนเอาละหมดยังวะยังโหเรียกว่าเยอะเกินไปเนี่ยไม่ควรมีเยอะขนาดนี้เก็บของไม่ทันฮะ ชึบ เทปเหรอเอาไปทำอะไรได้อันนี้ไม่ขุดแล้ววันนี้ไม่ขุดแล้วทิ้งเออทิ้ง แล้วก็เก็บฟับ แล้วก็นี่ฮะแครอทเนี่ยกินมันซะเลย เรียบร้อย เหลือกี่ชิ้นวะตอนนี้เนี่ยเราต้องมาหาของตรงศพคนตายฮะรู้สึกไม่ค่อยดีเอาซะเลยเอ้ยมีมือถือด้วยอ่ะ ค้อนมือถือน้ำ อาหารกระป๋องนี่อะไร เนี่ย นี่น่าจะเป็นเนื้อ เออ เออได้อะไรวะช่างมันกินไปแล้วเอามือถือก่อน เอาไว้กลับบ้านไปเซลฟี่ โหเยอะเกินไปนะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรากลับบ้านไปแล้วเราวิ่งมาใหม่เนี่ยเราจะเจอไหมวะ เออนาฬิกานาฬิกาใส่ได้ปะวะ เออใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้เอาไปทำไม ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เอาไว้ก่อนนะ หืมศพเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเฮ้ยชุดทหาร โคตรเท่แล้วนี่หมวกอันนี้เท่ฮะ สวัสดีพลทหาร มาเลยจะซอมบี้แกอยู่ไหนข้าจะฆ่าพวกแกให้หมดเลยตายเถอะโอ้โห มีอะไรอีกไหม เฮ้ยผมรู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างวิ่งใส่เราฮะ ข้าพร้อมจะต่อสู้กับเจ้าแล้วมา โจ เช เรียบร้อยอย่ามาซ่ากับพี่ คุณผู้ชมครับเจอปืนนะฮะโอ้โหเรียกว่าไม้เบสบอลเนี่ยทิ้งไปเอาปืนดีกว่า แจ่มไปเลยได้ปืนแล้ว เอ๊ะบางทีเนี่ยถ้าจากการที่ผมคิดแล้วเนี่ยผมว่าเราน่าจะต้องคำนวณแล้วฮะว่าเราสามารถเก็บอะไรกลับไปได้บ้างเก็บมั่วซั่วไม่ได้มันมาอีกแล้ว โจ เจ แกจะเข้ามาข้าจะฟาร์มของอี เอาละฮะ เฮ้ยเบียร์ ดื่มมันซะเลย อ้าว ดื่มแล้วจะฉี่แตก ฉี่ ฉี่ตรงนี้เลยได้ด้วยเหรอวะเนี่ย กินเบียร์เสร็จแล้วฉี่เลยครับอืม เอาละเยี่ยวไปตรงนี้ฮะเราฉี่ไปตรงนี้แล้วเราก็หาของตรงฉี่เราโอ้โหหอมไหมล่ะเฮ้ย เอาละของน่าจะหมดยังวะหมดแล้วโอเคกองนี้ดูยังดูแล้ว กองนี้ ไม้เบสบอลกองนี้ดูแล้วอันนี้อยากได้จังเลยน่าจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะเนี่ย เอาละผมว่าตอนนี้ของน่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากลับกันดีกว่าครับ โอ้โหมาเรียกว่าจัดเต็มชุดกันเลยทีเดียว ไหนมีอะไรอีกไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้หาแล้วโอเคหมวก ตรงนี้อ่ะเหมือนยังเลยเออตรงนี้ยังไม่ได้หา ไหนไหนเรามาทั้งทีเราต้องไปให้เต็มไม้เต็มมือ มีอิโต้อีกแล้วอืม มองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่กินมันซะเลย นาฬิกาโรเล็กนี่ก็ยังไม่ต้องละมั้ง อันนี้ดูซิว่าจะมีอะไร เฮ้ยอยากได้แฉลงอ่ะ อ่า hatchet เราไม่ใช้ละเอานี่กลับบ้านดีกว่า โอเคครับเรียกว่าของเรา full แล้วเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าฮะ เอาละตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับเออ ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ศพข้าจะหายไปวะ ไหนดูซิว่าเราเนี่ยเรียนอะไรได้บ้างมีพอยอยู่สี่ อืม ไม้อันนี้วิทยุ เอานี้ดีกว่าสร้าง chopper ฮะ เรียนมาซะเลยใช้ไม้สิบใช้ก้อนไอ้นี่ iron bar ใช่ไหมเราต้องสร้างนี่ก่อนนะเด็ก ฉะนั้นเดี๋ยวต้อง craft เจ้านี่ ใช้หินสิบกับแร่เหล็ก มีไหมวะ อ่าสบายครับมีเหลือ เสร็จข้าละครับ ได้มาละ สร้างมันซะเลย สร้างอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้โห สร้างงี้ก็เดินเข้าบ้านไม่ได้เลยเอาไว้ข้างนอกก็แล้วกันไหนโยนเข้าไปสิฟึบ อ่ะต้องใส่อ่าต้องใส่เชื้อเพลิงด้วยเว้ยเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหหลังจากที่ออกมาจากบ้านเราเจอนี่ฮะ airdrop ครับ รออะไรล่ะวิ่งไปเลย เรียกว่าเป็นสายหาของโดยเฉพาะเลยเราเนี่ยตอนนี้ครับผมก็มาถึงจุดที่ airdrop ตกเป็นที่เรียบร้อยฮะซึ่ง มีความรู้สึกว่าซอมบี้เนี่ย จะมีอยู่เยอะเป็นพิเศษเราจะต้องอ้อมและโบกระบาลมันสักทีนึงฮะ โชว์เรียบร้อยตายไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาข้าไม่อยากยุ่งกับแกนี่ไงฟาดซะโอ้โหตัวนี้วิ่งเร็วซะด้วยมามาเรียกว่ามีแต่ซอมบี้ที่โหดร้ายข้าไม่อยากเจอพวกแกเลยจริงๆเลยให้ตาย ข้าอุตส่าห์ย่อแกยังเห็นข้าอีกกันเหรอเอาละฮะ วันนี้เนี่ยจะเจอไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่กลางๆแมปครับเมื่อกี้เนี่ยด้านล่างผมเห็นมีซอมบี้ตัวหนึ่งฮะพลทหารอย่างเราเนี่ย จะต้องไม่กลัวซอมบี้เฮ้ย ซอมบี้มันหายไปแล้วว่ะ เสร็จแล้วฮะ ชึบ ก็แก๊กก็แก๊กนี่เรียกว่าทำการเปิดกล่อง airdrop ก่อนฮะกางเกงจะแตกและอะไรวะเพิ่งได้มาชุดทหารอย่างเท่ เอาละเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอย่ามายุ่ง นี่ข้าได้ของที่ข้าต้องการแล้วข้าไปละเฮ้ยตัวนี้เนี่ยขอเฉาะกระบาลมาสักทีหนึ่งวะ วิ่งเร็วนักใช่ไหม แป้งเรียบร้อยหัวนี่บิดเลย เอาละฮะเราได้ของที่เราต้องการแล้วเราไปดีกว่า เอาละกลับมาถึงบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยฮะรู้สึกว่าเราเนี่ยจะได้อุปกรณ์ในการสร้างรถมอเตอร์ไซค์ละ นี่ฮะมี bar iron bar แล้วก็ไม้ และอะไรอีกวะลืม ชึบ น็อตอีกห้าตัวมีไหม มีสิบตัวเว้ยคุณผู้ชมฮะเรียกว่าเราน่าจะสร้างได้ละมา ไหนดูซิว่ามอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงไหน chopper ไหน chopper หืม หุย อ้าวกำโธ่นึกว่าได้เป็นคันเอาล่ะเราก็ต้องมาตั้งไว้อย่างนี้ใช่ไหม เอาตรงไหนดี บอกว่าสร้างเนี่ยสร้างกลางๆแบบโอเคเอาไว้ตรงนี้แหละ เอา ต้องวางไม้ก่อนเหรอ อืมวางนี้ก็ได้อะ ต้องไปหยิบไม้ก่อนโอ้แย่จริงเลย อ่าไม้เรามีแล้วอันนี้ เหลือไม้อันนี้โอเคมา ไอ้ข้าจะสร้างมันขึ้นมา เอาละฮะ ตรงนี้หนึ่งอัน สองอัน สามอัน อันตรงนี้อันนี้อ่าสี่อันฮะ มาเมื่อได้แล้วเราก็เจ้านี่ล่ะ ฮึบฮึบ อะไรเนี่ย ต้องสร้างบนแพลงด้วยขาดไม้ฮะ ไหนข้าขอเร่งเวลาหน่อยสิ เดี๋ยว เหรียญหนึ่ง ผ่านได้ทีเดียวเองเหรอโอ้โหเรียกว่า ไม่น่ากดเลยฮะโคตรเปลืองฮะ เอาล่ะอัพมันหนึ่งอัน สองอันสามอันขาดอีกอันเดียวเท่านั้น มา เฮ้ย มีไฟด้วยอ่ะนี่เราเพิ่งได้มาอยู่ในเวลากลางคืนเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยเออมีคุณผู้ชมบอกไว้ว่าถ้าสมมุติว่าอาบน้ำเนี่ย เออใช้สองน้ำเหรอโอเคโอเคออกก่อนเอาเอา โอเคฮะถ้าเราอาบน้ำเนี่ย energy เราอาจจะเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวไปลองกันเอาของเก็บก่อน ข้ายังไม่ใช้แกก็ได้วะ อืมเอาเอาของเก็บ เดี๋ยวเราอาจจะออกไปฟาร์มกันข้างนอกฮะ อืมมีอะไรเก็บได้อีกบ้างช่องนี้ ช่องนี้เอานี่เก็บ นี่ไงเฮ้ยเรามีพอแหมแค่นี้หาไม่เจอถ้าเป็นงูนี่งูนี่ฉกตาแตกแล้วเนี่ย เรียบร้อยฮะเอาล่ะเมื่อได้ที่ประกอบแล้วโอ้โห เรียกว่าต้องตามหากันอีกนะเนี่ยได้ได้ในเมื่อมาขนาดนี้แล้วก็ข้าตามหาก็ได้ วันนี้จะได้ไหมเนี่ยฮะชาตินี้ข้าจะได้มอเตอร์ไซค์ขับไหม อืมโอเคไม่เป็นไร ไหนดูซิว่าขาดอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหอันนี้นี่ใช้เยอะมากล้อสายไฟคุ้นๆเหมือนว่ามี สายไฟ อันนี้มีฮะ สายไฟอยู่ไหนสายไฟอันนี้มีสายไฟ ล้อเจ้านี่ เทปเจ้านี่เอามาเผื่อก่อนจำไม่ได้ว่าใช้อะไรบ้าง มา ดูซิว่าได้ไหม โอ้โหขาดยังขาดอยู่ฮะอันนี้สามสิบไม่พอครบแล้วหนึ่งอันมา อันนี้โอ้โหใช้ยี่สิบไม่ได้เก็บมาด้วยอันนี้ขาดอีกสองเทปเทปไม่ได้ใช้ว่ะ ล้อขาดสองฮะเออมันก็ปกติเพราะว่ามอไซค์จะใช้อะไรเยอะแยะกระเป๋าใช้สี่เอาละที่เหลือยังไม่ใช้ไม่ได้ฮะเราเก็บก่อน เอาละตอนนี้ฮะผมก็หยิบน้ำมาสองขวดไหนดูซิว่าการอาบน้ำเนี่ยมันช่วยอะไรเราบ้าง Take a shower ไป แหม ใส่กางเกงในสีแดงอาบน้ำเชียว มาฮะเดี๋ยวหลังจากอาบน้ำเสร็จเราจะได้รู้ครับว่า มันช่วยอะไร Energy เพิ่มขึ้นไหมไหนอะดูตรงไหนวะ วิ่งออกไปข้างนอกมันซะเลยเอ่อ ไหนใครบอกว่าอาบน้ำและ Energy เพิ่ม ไม่เห็นเพิ่มเลยครับคุณผู้ชมฮะเรียกว่ายังสิบสามเท่าเดิมหรือมันเพิ่มนิดนึงวะเอาเป็นว่าช่างมันเดี๋ยวสร้างเจ้านี่ดีกว่าเออสร้างบ่อเก็บน้ำดีกว่าฮะ เอาละตอนนี้เราสร้างอ่างเก็บน้ำได้แล้วไม่ใช่สิอย่าเรียกว่าอ่างเรียกว่าเป็น พื้นที่ในการเก็บน้ำเมื่อเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็สร้างไว้ตรงไหนดีนี่ข้างๆข้างๆ shower เลยฮะเอาล่ะหลังจากที่เราเนี่ยสร้างบ่อเก็บน้ำเสร็จเนี่ยเอาของใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้อง ออกไปทำการหาไม้ต่อครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม้บ้านเราเนี่ยมันน้อยเสียเหลือเกิน เอาละครับตอนนี้ฮะผมก็มาถึงพื้นที่ในการ หาไม้ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไงได้แล้วหนึ่งอันกลับบ้านดีกว่าไม่ใช่ฮะ นี่ครับโอ้เรียกว่านี่มันป่าสนชัดๆเราควรจะทำการ ฆ่าซอมบี้ให้หมดก่อนดีไหมเนี่ย ผมเห็นซอมบี้อยู่ในแมปฮะ ย่องไปก่อน เอาละแกเสร็จข้าแน่ๆโชว์เรียบร้อยเฮ้ยตรงนั้นมีกล่องเก็บของกวางไอ้กวางน้อยข้ายังไม่อยากยุ่งกับเจ้าอืม ข้างบนนั้นรู้สึกว่าจะมีซอมบี้เยอะมากเลย เฮ้ยมี ยู เอส บี ด้วย เอาละฮะข้างบนมีซอมบี้อยู่ครับอุ๊ยไม่ใช่ซอมบี้นั่นมันหมา ผมเห็นแล้วฮะผมเห็นเป้าหมายต่อไป การที่เราเนี่ยจะฟาร์มได้อย่างปลอดภัยเนี่ยเราต้องจัดการศัตรูของเราทิ้งให้หมดก่อนฮะ มันเห็นเราแล้วว่ะ มา มามีอีกไหม ตรงนั้นเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเราล่อมาทีละตัวครับเพื่อความปลอดภัยฮะ ชุบชุบอ่ามาอุ้ยของใกล้แตกแล้วกางเกงเราใกล้จะไปวันนี้เรียบร้อยแล้วไม่อยากให้เสียกางเกงทหารเราไปเลยอ่ะ เอาละตรงนี้เคลียร์ฮะต่อไปฮะอุ้ย หมาไอหมาบ้า อีนี่ไง เอามาเอาเนื้อมาแดกเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ฮะข้างหน้าเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยมันอีกแล้วมันอีกแล้วมันรู้ตัวก่อนได้ไงวะเนี่ย เอาละฮะเราต้องค่อยๆย่องครับ แกน่าจะตายเจ้าซอมบี้ตัวนี้ ย่องเข้าไปข้างๆแล้ว โบะกระบาลเขาให้เอาละ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ทำการเปิดกล่องหาของ เรียกว่าแน่นๆเอาละตอนนี้ฮะถึงเวลาแล้วที่เราจะฟาร์มหาต้นมงต้นไม้บ้าง เราก็กดโหมด auto มันเลยให้มันฟาร์มให้เราฮะแล้วเราก็ดูว่า อันนี้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลยหนังกวางทำอะไรได้วะโอ้โหดูดิ หมวกกับกางเกงจะพังแล้วว่ะ กินมันซะเลยเกะกะช่องนี่แน่นี่แน่ ชึบ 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 หลังจากที่เราจัดไม้ตรงนั้นหมดแล้วฮะเราต้องเปิดโหมด แมนนวลใหม่ฮะเราต้องจัดการด้วยตัวเองเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตายได้ แกโดนข้าแน่ โช มีไหม ผมต้องค่อยๆฮะ ข้างล่างนี่เรียกว่าหลายตัวมาก เอาทีละตัวดีกว่า เพื่อความปลอดภัย มันเห็นเราแหละ โช โช ตัดขามันทิ้งฮะ ตรงนี้ฮะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ฟาดไบเตอร์ฟาดไบเตอร์เฮ้ยเฮ้ยอาวุธอาวุธ อือหือ ไม่นะ ไม่ไม่โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอาวุธแม่งร่วงเฉยโอ้ฟาดเข้าไปเต็มเต็มคอเมื่อกี้ อาวุธแตกครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเรียกว่า สวรรค์กลั่นแกล้งมากๆเลยหมวกก็ไปแล้ว อี ทำไมถึงทำอย่างนี้กับข้า แกต้องตายเจ้าซอมบี้ยืนฉี่อยู่ใช่ไหม อีกสักที ผมว่าน่าจะหมดแล้วฮะคราวนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะหมดเป็นแบบของจริงเอาละเราเปิดโหมด auto ให้มันทำการฟาร์มให้เราอัตโนมัติและเราก็มาเคลียร์ของครับว่าอันไหนเนี่ยไม่จำเป็น ถ้าจะไม่ผิดที่บ้านเราเนี่ยมีบัตรทหารอยู่แล้วอันนี้เราทิ้งน่าจะได้ฮะ แล้วก็เฮ้ยจะพังอีกแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งมาเองนะ เฮ้ย level up แล้วไหนดูซิ up อะไรได้บ้าง เฮ้ยเสื้อกางเกง อันนี้น่าสนใจมากเลยอะ เรียนมันเลยสี่อันดีไหม เฮ้ยอันนี้อยากเรียนเลเวลเท่าไหร่สิบสี่ตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดอืม หิวน้ำเหรอหิวน้ำได้กินมันเลย ได้ของมาเราใส่ปากอย่างเดียวฮะ แล้วก็อันไหนโยนทิ้งดีนะอันนี้เก็บไว้ก่อน ขวานพัง ตอนนี้เนี่ยขวานเราพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องสร้างขวานใหม่แต่ของเราเต็มเราต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างออกไปนี่ไง ไอ้เบอร์รี่เนี่ยมันเกะกะซิเหลือเกินแล้วเราก็อ่ะคราฟช่องไหนวะเนี่ยคราฟช่องนี้ฮะ ปริงเรียบร้อยมา ใส่แล้วเราก็เปิดโหมด auto ต่อครับเพราะว่า map นี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราเนี่ยปลอดภัยยิ่งนักหลังจากที่เราเนี่ยเคลียร์ทั้ง map ทิ้งไป เมื่อเรากลับมาถึงบ้านเราได้เมล็ดพันธุ์มาเยอะเราก็จัดการปลูกมาซะเลยครับแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีของที่เหลือๆอยู่ในนี้ อ่าน็อตเอาไม่ใช่ ยู เอส บี น็อตเอาไปเพิ่มซะแล้วก็สายไฟ เจ้านี่อันนี้ครบแล้ว กระป๋องนี่อะไรเนี่ยทิ้ง อ่าแฮนด์จักรยานเอ้ยไม่ใช่แฮนด์มอไซค์เนี่ยเราต้องไปหาจากไหนวะ รู้สึกว่าเนื้อข้าจะเยอะมากเลยนะ เราควรจะจัดการย่างเนื้อมันสักหน่อย แล้วก็สปิดสปริต ไหนดูซิว่ามีอะไรให้เราทำอีกบ้าง โอ้โห เรียกว่าเราได้ไม้กลับมาเยอะมากเลยฮะ เติมเข้าไป แกต้องเอาไม้มาให้เยอะที่สุด เอ่อ ถ้าข้าไม่มีไม้ ข้าจะโกรธ โกรธ โกรธทำไม เอาละครับคุณผู้ชมฮะ และการล่าซอมบี้ของในวันนี้เนี่ยเรียกว่าก็อาจจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่า เกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำการแคสต่อเนื่องนะ อาจจะเล่นๆไปแล้วก็แบบ อันไหนน่าสนใจก็อาจจะมาอัดให้ดูอะไรอย่างนี้ อาจจะมี part ไม่เยอะก็เหมือนเอามาเล่นให้ดูเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าถ้าจากที่ดูเนี่ยก็เห็นคุณผู้ชมหลายคนก็เล่นเกมนี้กันก็ไว้เดี๋ยว ถ้าสมมติว่ามันออนไลน์เจอกันได้อะไรอย่างนี้ได้นะฮะ ก็ไว้เดี๋ยวเอออย่ามาปล้นบ้านผมก็แล้วกัน ยังไงก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วนะ บายจ้า